ใช่
เดี๋ยวเขาว่าช่างไฟ
ไปเลยนะ
เขาว่าช่างไฟนั่งเล่นกล้องกันเดียว
มามาขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ดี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 นะครับผม
ผู้ใหญ่ที่ไหนครับ
เอาผู้ใหญ่แถวนี้ค่ะผู้ใหญ่ใจดี
เอ็ดในเลี้ยงหอยแมงภู่ FC ครับหนึ่งถุง1 กิโลนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณ
เออ
โลครึ่ง
ขอให้อร่อยอร่อยนะ
ค่ะ
เออ
ค่ะหอยแมงภู่ค่ะ
ถ้าไม่อร่อยแล้วไป
อร่อย
ทำเดยังกึมว่าเราทำไมไม่อร่อย เคลียร์เดยังกึมทำไมอร่อยนะ
หอยอะไรแม่อร่อย
หอยแมงภู่ไม่ได้หอยอะไรอื่นดอก
เจอแล้วมันจะพูดเนี่ยที่มาห้าละ
วันนี้มาเดินสายไฟนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเลยนะครับผม
เดินสายไฟดูตั้งไม่รอดติดเนาะไอ้เอ๊ะ
วันนี้
ไม่ตั้งรอดในลูกพี่ไหมไหน
เขาบอกว่าทำอะไรทำเรียบร้อยครับทำใจเย็นๆนะครับผม
ท่านที่บ้านกัน
เพื่อความสวยงามแล้วก็ความปลอดภัยของการใช้ไฟฟ้านะครับ
แล้วโตโตตู้แล้วโตตู้อันมาที่มาตรฐานก็ได้นะ
แม่ที่เจ้า600ในเจ้าจะบนร้านที่ไหน เจ้าแหลกมอใช่ไหมอ๋อไหนได้
เออล่ะจะนอนแน่กันมันก็ลุยกี่เลยจะเก่งกับ
มาดูช่างโครงสร้างครับผม
เออล่ะโป่งสวรรค์โป่งสวรรค์
ช่างโครงสร้างต่ออาณาจักร
ไม่จะได้1,200ทำเนาะ
อาณาจักรสยาม
เด็กสยาม
อาณาจักรหมอสยามเว้ย
นี่เด็กสยาม
โอ้เด็กสยามเก่านะครับผม ใครไม่รู้จักสยามกรุงเทพแต่ก่อนก็ไม่รู้จะว่าไงเลยครับผมพี่น้อง โด่งดัง
เด็กสยาม
ใครผ่านสยามมันถือว่าฝีมืออันแกร่งกล้านะครับผม เรื่องงานก่อสร้างต้องสยามนะครับเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งอาณาจักรเอ็ดในเบิ้งน่ะแมนโบนี่
เชื่อพระเลยเนาะ
โอ้ยใหญ่โพดใหญ่โพดนะครับพี่น้อง
นั่นคือบุญ
มันแม่นสลาวัดนะครับพี่น้องแม่นสลากลางนะมันแม่นเพื่อนเราเนี่ยผมว่าเนี่ยใหญ่ใหญ่พลึกใหญ่พิลือ <laughs> โอ้ผมแม่นดึกนี่
มาหนักนะ
โอ้อยู่กันสองผัวเมียกับลูกคนหนึงลูกกับไม่ออกจากห้องนะครับเฮ็ดใหญ่โพดใหญ่โพดนะครับพี่น้อง โอ้ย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 นอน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 เอาเฮ็ดไปครับผมเฮ็ดใหญ่ก็เฮ็ดเพื่อได้คนที่สองอีก
แมน
<laughs> อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าหาเฮ็ดเด้อบ่ดีเด้อ
คือคอนคนนี้เนาะ
ตึกคอนนะครับตึกคอนเดยังกึมนะครับพี่น้อง
ถึง
เออเดยังกึมมันโหดเด้ออย่าไปเล่นกับเราเด้อเดยังกึมเลย <laughs> ยานเด้อผมอ่ะ เออ ครับผม มันนี่ก็มาเดินสายไฟให้เพิ่นนะครับผมให้เอ็ดไนนะครับ
เออ
เดินล่างนะครับเดินล่างกับเดินทอ
เอาไปโลดไปตัวเมื่อโต
ใช่
โตจอนรถตีหน้ากลับหน้ากลับหลังโตเมื่อจ้างเพิ่มอะไรล่ะครับ
ใครมา ใครมาเดี๋ยวลงคลิปเลย คนไปหน้ามา
อ่ะก็นะ
โอ้อ่องก็เหรอ
ฮะ
เหลืออ่องที่อ่องมันนะ
เราออกไหม
ยายมุกอ่ะ
เออ
ไม่แล้ว เรื่องไม่ใช่กระลุด เราไม่ใช่กระลุด
ช่างเขามีคนอยู่บ้านอยู่
ว่าไงครับท่าน
ว่าไง อ้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้วเหรอ อันนี้ทีหลังมั้งเรา
บ่เคลียร์ข้างในก่อนเนาะลอยชายก่อนเนาะ
เออ เดี๋ยวร้อยสายก่อน
โอเคได้ตามนั้น
เดี๋ยวเดินรางครับเดินรางสายไฟผมเดี๋ยวจะร้อยสายครับลงมา เพราะว่าเขาจะปิดฝ้าปิดโครงฝ้านะครับผม
11 12
นี่ปลั๊กบนยังไม่ปลั๊กบนเดี๋ยวคุยกันใหม่เดี๋ยวเขามีแผนอยู่ ดีร้อยสายลงมานะครับผมพี่น้อง คือถ้าผมพยายามไม่ให้สายไฟไปสัมผัสกับไอ้โครง หลังคานะครับผมเพราะว่าอันตรายนะครับเกิดมีหนูมีอะไรมาแคะแทะกัดสายไฟนะครับผมทองแดง สายไฟอาจจะไปกระทบกับไอ้ตัวโครงหลังคานะครับผมโครงหลังคาทำให้ไฟช็อตได้ไฟรั่วได้นะครับผม ถ้าเกิดเราไปสัมผัสกับโครงเหล็กที่มีกระแสไฟก็ทำให้ไฟดูดเราได้นะครับก็ พยายามไม่ให้สายไฟสัมผัสกับ โครงเหล็กโดยตรงนะครับ ผมมีการร้อยท่อครับร้อยท่อนะครับผมซึ่งเพื่อความปลอดภัยนะครับผม
ร้อยท่อเรียบร้อย
ไปกันเดี๋ยว
อ้อมีติดกล้องอีกแล้วเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำเลย
เออ ทีหลัง เดี๋ยวเอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ก่อน
เดี๋ยวเขาช่างผ้าเขาจะได้
ตัวนี้บล็อก
ใช่ไหม
ใหญ่ตัวนึงอะไรนะ
พวกไงผู้ใหญ่อ่ะ
ที่หาซื้อบล็อกตัวใหญ่ตัวนึงตัวเนี้ยตัวบนหลังตู้มีบล็อกตัวใหญ่อยู่
ตอนแรกบอกกันนะ
ฮะ บล็อกกล่องใหญ่หน่อยอ่ะ
หมดแล้วนะ
เอาไว้ข้างบนอ่ะเอาจำสายอะไรไง
ต่อซ้ายให้ไอ้กีบตัวได้เนาะอย่างเก็บตัวได้
เอ อ เรา
ต่อซ้ายไปจะไหนเนาะ
ให้บล็อกลมตรงนี้ก็ลมหาตู้เราคราวนี้ พี่น้องมาดูดิดูดิ
บอกให้จะตะเปิ้ลนะปืนอ่อนเปื่อยยืดเยอะนะ
เม็ด 60เม็ด60
เออ
เม็ด60มาทัน
เปล่าก็
สูงจากพื้น
แอดเขา อันนี้งงว่าบล็อกไว้จำสายกับบล็อก control บล็อกตู้ข้าง
บล็อกตู้ต่างหาก
ตู้
ล่าง
บล็อกเป็นสุดรวมของสายไฟไงก่อนจะลงตู้เราก็พักสายตรงนั้นก่อนเพื่อ
จำ อืม อืมอืมอืม
ค่อยลงมา
อืม
นี่ตู้จะอยู่แถวๆนี้
ตู้สูงจากพื้นเมตร60
ประมาณนั้น เตรียมร้อยสาย
ก็เพื่อง่ายแก่การดูแลรักษาง่ายแก่ปิดเปิดนะครับผม
ก่อน
อันนี้ก็
ชุดนี้ก็หมื่น
9,000 หรือเปล่า
หมื่นพอดีเกือบหมื่น
หมื่นเออหมื่นอ๋อหมื่น
ทอนไม่กี่บาท
สายไฟครับสายไฟก็มีมาตรฐานสีครับสีของสี
อันนี้ช่างไฟก็เลือกเอาแต่ของมาตรฐานทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับผม
ไม่มีแบบของแบบถูกๆเลยนะสิ
ไม่เอาไม่เอา
น้ำตาลดำเทาครับผมสี
สายไฟนี่เพิ่นไปปุ๊บเพิ่นไม่เอาได้ของถูกเพิ่นเอาของแพงเลย
เอาแบบดีๆครับอย่าไปเล่นเหยาะๆเหยะนะครับผม
ใช่ ไม่เยาะแยะเลยนะ FC
ไฟอันตรายครับอย่าไปเล่นกับมันไฟนะครับผมไม่เห็นตัวนะครับถ้าไม่เห็นตัวก็โอเคอยู่ ไฟ บาโซ่ไฟดูดเลยนะไม่ได้บอกนะครับผม
เห็นยืนยิ้มนึกว่ามีความสุขที่ไหนได้ไฟดูดเนาะ
ครับ
แล้ว
เดี๋ยวมีคลิปว่าเดี๋ยวผม
เห็นยืนยิ้มอยู่เนี่ยเอาไปเล่นนา
จะทำคลิปเกี่ยวกับการช่วยครับช่วยกรณีที่ไฟดูดช่วยยังไงนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวผมทำคลิปให้ FC ได้ชมกันเพื่อความปลอดภัย
อ๋ออันนี้คือสมมติคนนี้เป็นคนโดนดูด
นะ สมมติคนนี้โดนดูดนะครับโดนดูด
โอ้แก้วแล้ว
ครับ
เลยผม
คนนี้จะไป
แล้วเราจะ
ช่วย
ช่วย
ทำไง
ยังไง
ทำไงอ๋อ
น่าจะทีมนะ
มันมีหลายวิธีว่ามีเราทำเบื้องต้นทำอะไรก่อนนะครับ
ทีบแล้วไม่ทีบก็เตะแล้วแหละก็เตะก็ต่อยเลยละ
อ่า
โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปนึงครับช่วยคนไฟดูดช่วยยังไงนะครับผม
กระโดดสองขาทีบ
อ่า
ขั้นตอนแรกคือทำอะไรนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้จบวันนี้นะครับผมรออคุณอะไรสวัสดีครับ